ทะแดมต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า กับบูธของ Ford ดุดันไม่เกรงใจใคร นี่เลย พันแกร่งสายแกร่งทั้งหลายอยากได้รถสปอร์ตสายลุยไปแคมปิ้งขึ้นป่าลงเขาลงห้วยต่างๆ บอกเลยว่าที่บูธนี้ค่ะเขามีหลากหลายรุ่นนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน เรียกได้ว่านำรถ Ford ทุก segment เลยค่ะ มาจ่อแสดงโชว์อยู่ในบูธของ Ford ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ ซึ่งคันทางด้านขวามือของแตงโม จะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเขาคือเรือธงพระเอกของ Ford อยู่แล้ว นั่นก็คือ Ford Raptor ดุดันไม่เกรงใจใครกับสีใหม่นี่เลยเทา Command Grey จ้า ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ Ford Raptor เขาก็จะมีการแบบว่าปรับสีแล้วก็เพิ่มออปชั่นต่างๆ ของตัวรถ Ford Raptor คันนี้มาให้แบบดุดันมากยิ่งขึ้น แกร่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งออปชั่นต่างๆ ทุกท่านสามารถเข้ามาชมภายในงานตรงนี้ได้เลย แต่นอกจากรุ่น Raptor แล้วต้องบอกว่าโซนด้านหลังทางนู้นเขามี Ford Ranger หลากหลายรูปแบบมาก ๆ เลย รวมไปถึงรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ นั่นก็คือ Ford Everest ค่ะ ที่วันนี้เป็นไฮไลท์พิเศษในบูธของ Ford ด้วย แต่ว่าจะเป็นรุ่นไหนและมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามแตงโมไปดูกันต่อเลยจ้า
ขอต้อนรับทุกท่านสู่บูธฟอร์ดภายในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ปีนี้ Ford ยังพร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอยู่เสมอ พร้อมสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถยนต์ในไทย ผ่านการเปิดตัวรถยนต์รุ่นพิเศษ Ford Everest Sport Special Edition Line Up ใหม่ตัวล่าสุด Ford Everest มาในราคา หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง นอกจากนี้ Ford ยังจัดเต็ม Line Up รถ Ford Ranger กระบะ สี่ ประตูขับเคลื่อน สี่ ล้อ ทั้ง Ford Ranger Raptor Ford Ranger Wildtrak Ford Ranger Stormtrak Ford Ranger กระบะ สี่ ประตูขับเคลื่อน สี่ ล้อ พิเศษสำหรับลูกค้าเก่านะครับ ยังฟรีโปรแกรม Ford Care Go Plus อุ่นใจในการขับขี่ตลอด เจ็ด ปี Ford ทุกรุ่นยังมาพร้อมโปรแกรมการรับประกันจากโรงงานนานถึง ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านมาเยี่ยมชมรถ Ford ได้ในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก และที่ผู้จัดจำหน่าย Ford ทั่วประเทศตลอดระยะเวลาช่วงการจัดงานครับ
และตอนนี้เราวาร์ปมาที่รถไฮไลท์ในบูธของ Ford นะคะ ซึ่งอยู่กับอีกหนึ่งท่านที่เป็นกูรูในเรื่องของรถ Ford นั่นก็คือพี่เบล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เบลด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องรบกวนพี่เบลค่ะพาทุกคนนะคะใน
ได้เลยวันนี้
AutovisionMag เราไปชมสักนิดหนึ่งว่ารถคันด้านหลังของแตงโมตรงนี้ อันนี้คือรุ่นอะไรคะ
อันนี้เป็นรุ่น Everest Sport Special Edition ครับตัวนี้
อ่าความ Special Edition ของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามเราสองคนไปดูด้านบนกัน
ได้เลยครับมา
มาเล ย ให้พี่เบลแนะนำเลยค่ะ
อย่างแรกเลยนะอันนี้กระจังหน้าสีดำสไตล์สปอร์ตครับ
อ๋ออันนี้คือทำมาให้เรียบร้อยจากโรงงานออกรถไปได้แบบนี้เลย
ถูกต้องครับผม ได้แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยล้อแม็กขอบ
นี่
ยี่สิบ นิ้วครับ
ดุดันเร้าใจสุดๆอ๋อแล้วก็มีแบบแอบแต่งสีแดงมาด้วย
เป็นลายใหม่ นับลายเดียวกับ เป็น grip สีแดงตรงนี้ฮะ
นี
คล้ายๆกับตัว
่
Stormtrak นะ
มีตรงไหนอีกไหมคะที่แต่งเพิ่มมา
ที่เห็นชัดเลยครับ two-tone แบบนี้เลย
อ่า
wrap หลังคา
อ๋ออันนี้เป็น wrap มา
wrap ครับจากโรงงานเลยเป็นสีดำ
แรปหลังคาสีดำมาจากโรงงานด้วยทุกคน
ถูกต้อง แล้วก็ออปชั่นคันนี้ก็ถือว่าครบมาก
มีอะไรบ้างคะ
มีกล้องรอบคัน
อ่านี่เลย
นะครับ ได้กล้องรอบคันคันนี้มุมแบบ Bird Eye View
ตรงนี้คือรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto
ใช่ครับ แบบไร้สายด้วย
โอ้ เป็น Wireless ด้วยเลิศมาก
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าถ้าหากเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ford Pass
ถูกต้อง
สามารถใช้งานยังไงบ้างคะ
สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ครับ
อยากเปิดแอร์รถก่อนเดินมาถึงรถ เปิดไว้ก่อนได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน
ได้เลย ร้อนๆอย่างนี้
Ford Pass
ใช่ครับ
ว้าวมันเลิศ
ใช้งานสบาย
มันดีมากๆ เทคโนโลยีของเขาก็เรียกได้ว่าจัดเต็ม แต่ว่านอกจากคันนี้ค่ะ
ใช่
อยากให้พี่เบลพาไปชมแอบเห็นด้านหลังตรงนู้น
มีอีกสีหนึ่ง
สีมันพิเศษมากพี่เบล
ใช่ครับ
อันนี้คือเขามีการ wrap สีมาใช่ไหมคะ
อันนี้มีการ wrap ฟิล์มใสมา
อ๋อเอ้ยอันนี้เป็นฟิล์ม
เป็นฟิล์มด้านใช่ครับไม่ใช่สี
ทุกคน
เนื้อเขาจะเป็นเป็นฟิล์มแบบด้านๆ
ค่ะ
เพราะว่าเดิมๆเขาอ่ะเป็นสีบรอนซ์เงิน
อ๋อ
เงาๆหน่อยเพราะว่าทำมาสองสีในรุ่นนี้
ค่ะ
ก็คือสีบรอนซ์เงินกับสีขาวมุกเมื่อกี้ที่เราเห็นกัน
อ๋อ ค่ะ
คันนี้ก็มีตกแต่งเรื่องของตัวฟิล์มด้านเพิ่มเข้ามา
อ๋อ คือคือทำให้สีรถเป็นสีด้านแบบนี้ให้มันดูเท่ให้มันดูลงตัวมากยิ่งขึ้น
ใช่ แปลกตาหน่อย
อ๋อ
นะครับ
โดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ จองในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
รับไปเลยกระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบ นิ้ว
จองได้ทุกรุ่นเลยไหม
ทุกรุ่นครับ
จะเป็น Ford Raptor Ranger
ได้หมดเลย
Everest ก็ได้
ได้หมดเลย
นี่มูลค่า สามพันเก้าร้อยบาท
สามพันเก้าร้อย บาท สวย
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าใครที่แบบอยากจองในงานจริงๆแล้วเรามีแคมเปญพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
มีครับผม
แคมเปญอะไรบ้างคะ
คันนี้ก็ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
อ๋อ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด
นี่แล้วมีในเรื่องของการรับประกัน
นะครับ
warranty ไหมเอ่ย
มี warranty Ford Care ให้ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร
ว้าว จัดเต็มไป ห้า ปีแบบนี้กันเลยแต่ว่าภายในงานของเรายังมี
ใช่ครับ
Ford Ranger ที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมมาอยากให้พี่เบลพาไปชมอีกหนึ่งคัน
มี ได้ครับ
มุมด้านโน้นแอบเห็นแอบเห็น
เอาคันไหนคันไหน มีเยอะมากเลย
ด้านโน้นด้านโน้น เดี๋ยวตามเราไปเลยจ้า
ได้เลย
เรามาดูอีกหนึ่งคันในบูธฟอร์ดกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่คือ Ford Ranger แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันแปลกตาจังเลยพี่เบล มันดูแบบโหลดต่ำลง
ครับผม
แล้วก็มีชุดแต่งมาเพิ่มด้วย
คันนี้ออกแนวเป็น Racing หน่อยครับ
อ่า
ชื่อเต็มๆนะครับ ก็คือ Motorsport Road Technology
นี
นะครับ มี่การดีไซน์ช่วงล่างใหม่
ค่ะ
โหลดลงจากเดิม สี่สิบ มิล
โอ้เนี่ย
อ่า
หลายคนชอบสายโหลดโหลดเตี้ยๆ แบบแซ่บๆหน่อยเออ
ใช่ เอาไปแบบ ขับเท่ๆหล่อๆได้ครับ
เออเวลาขับลงมาปุ๊บอุ้ยรู้สึกว่าคนขับดูหล่อขึ้นอีกสามร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้
ใช่ เหมือนลงมาจากสนามแข่งเลย
นี่แบบนี้เลยนะคะ
นะ เครื่องยนต์ก็แรงคันนี้
ค่ะ
ดีเซล สามพัน วี หก
โอ
แรง้แน่นอน สองร้อยห้าสิบ ม้า
โอ้อันนี้ วี หก อยู่ในนี้
วี หกอยู่ในนี้เลย
สองร้อยห้าสิบ แรงม้าจัดเต็มกันไป
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
นะคะ และมีจุดไหนที่น่าสนใจอีกไหมคะ
จุดที่น่าสนใจล้อแม็กคันนี้ ปกติล้อแม็กไซส์ทั่วไปที่เราเห็นกันในกระบะก็ สิบแปด นิ้ว ยี่สิบนิ้ว
ใช่ค่ะถูกต้อง
คันนี้ให้ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วเรียกได้ว่าเข้ากับซุ้มมากๆโอ้
ใช่ ใช่
มันเท่มากเลย
เท่สุด
ถูกใจมาก นี่ขนาดสาวๆ ยังชมขนาดนี้ ถ้าเกิดคนขับเป็นแบบหนุ่มหล่อๆเลือกคันนี้ไป
ๆแหม เท่แน่นอน
ถูกใจแน่นอนนะคะ
ใช่
ถ้าใครสนใจก็แวะมาดูคันนี้ที่บูธกันได้เลยกับบูธฟอร์ดนะจ๊ะ อีกหนึ่งคันที่เอามาเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ Ford Ranger Sport สี่ ประตูนั่นเอง ซึ่งมีการ wrap สีมาหลายคนนะคะบอกว่าถ้าอยากออกรถ Ford เนี่ยสามารถตกแต่งแบบนี้ได้เลยไหมนี่เลยค่ะ ภายในบูธ Ford เขารวบรวมรถทุก segment มาให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็น Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ Ranger Raptor หรือจะเป็น สี่ ประตูแบบนี้รวมไปถึง Everest นะคะ ที่ทุกท่านนำไปตกแต่งเพิ่มเติม หรือแต่งจากโรงงานครบจบสวยหล่อออกไปในราคาเบาๆกันด้วย เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ฝากไว้สักนิดนึงค่ะ เผื่อใครอยากได้เป็นกระบะเกียร์ธรรมดา เอ็กซ์ แอล เอส Ford Ranger นะคะ เขาก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเบาสบายกระเป๋าค่ะ หรือใครที่สนใจเป็นเจ้าของ Ford Ranger Raptor ก็จะมีราคาแบบล้านต้นๆให้ได้เลือกกันด้วย รวมไปถึงค่ะ จองรถ Ford ทุกรุ่นภายในงานรับ warranty นะคะ รับประกันคุณภาพรถยาวนานถึง ห้า ปีเต็มหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนกัน และที่สำคัญค่ะ จองรถ Ford ทุกรุ่นในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้เท่านั้น รับกระเป๋าเดินทางล้อลากสุดหรูมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทกันไปฟรีๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเป็นสายแบบดุดันไม่เกรงใจใครแบบนี้ต้องแวะมาที่บูธฟอร์ดมาจองรถในงานมอเตอร์โชว์กันได้เลยจ้า